ทำไมจึงต้องให้ครูปหนึ่งอยู่ติดชั้นน่ะ ถ้ามันพลาดปหนึ่งอ่ะ ปอื่นไม่ต้องพูดถึงเลย ลองนึกสิ ถ้าเด็กคนนี้โตไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วเขาก็ถูกทิ้งไปเรื่อยๆอะ อืม มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
คือแบบมันมันจะมีเด็กที่ว่าแบบเรารู้สึกว่าเขาฟังเราเราตั้งเขาข้างหน้าแต่พอให้เขียนตามคำบอกคือไม่มีอะไรเลยในหัวเด็กมีค่ะกรณีนี้
แล้วปกติเขาเขียนได้ไหม
หนูจะ ปกติก็มีบางวันก็เขียนไม่ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะเขียนไม่ได้เหมือนหนูจะพยายามตั้งเด็กข้างหน้าแล้วคือแบบเขาเขามองหน้าเขาเขา
แล้ว
ทำตาแต่แต่พอเขียนตามคำบอกเขาลืมที่จะเขียนค่ะ
แล้ว เขียนกับเรา อืม แล้วเคยเอาเขามาเขียนกับเราตัวต่อตัวไหม
ไม่เคยค่ะ
ลองดูลองดู
หนูน่าจะต้องแก้ตรงนั้น
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ เด็กอะมันมีหลายแบบเนาะ อย่างเด็กบางคนอะถามว่าทำไมเขาไม่เขียนเลย อาจจะมาเพราะเขาเขียนไม่ทัน จริงๆเขาอยากเขียนนะ คือเขานึกไม่ออก เขายังนึกไม่ออก แต่พอเขานึกออกครูไปคำที่สองละ หรือบางทีอีตอนที่เขาพอเราบอกปุ๊บ
ค่ะ
เขามองหน้าเรา มองเงี้ย คือเขากำลังคิดอยู่
อ่าใช่
หัว หัวเขาอาจจะยังคิดอยู่ นึกไม่ออก ตัวอะไร คือเขายังช้า
ใช่
เขา เขาอาจจะคิดนะ
แบบนั้นเลย
กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันคือคำว่าอะไรเมื่อกี้ แล้วมันคือพยัญชนะอะไร มันคือสระ เขายังคิดอยู่ แต่พอจะเขียน พอนึกออกจะเขียน มันเป็นคำที่สองแล้วอะ ก็ปล่อยสิ ก็ไม่ ไม่ทันนะ ไม่ทัน แต่ถ้าเอาเขามาเขียนกับเราตัวต่อตัวเพื่อเช็คอาการ เหมือนมาหาหมอตัวต่อตัว
อืม
เช็คทีละจุดเลย ไล่ไปเลย เช่นสมมติว่า อะ สมมติอันเนี้ย อันเนี้ยตัวอะไร ตัวอะไรลูกตัวอะไร สมมติเด็กบอกได้ว่ากอ
โก
กอ แล้วนี่สระอะไรคะ นี่สระอะไร เด็กบอกว่าสระอา อ้าว แล้วถ้าเราเขียนกอกับอา หนูบอกครูสิลูก นี่ตัวอะไรคะ นี่ตัวอะไร เด็กบอกกอ แล้วนี่อะไรคะ นี่อะไร อา กอกับอารวมกันเป็นกออา อ่านว่าอะไรลูก ถ้าเขาตอบว่ากาได้
อากา
แสดงว่าเขาอ่านได้นะ แต่แค่อ่านได้นะ ยังไม่เกี่ยวกับเขียนนะ อ่านได้ อ่านได้ รู้ว่านี่กอ นี่อา กา อ่านได้สะกดได้ สะกดได้ อ่านได้รู้พยัญชนะ แต่ถ้าอ่านลองเขียนกาคำว่ากาสิลูก เขียนคำว่ากาสิ สะกดคำว่ากาให้ครูดูสิ ให้ครูฟังสิ เด็กอาจจะสะกดว่ากออากา แต่พอให้เขียนปุ๊บ ไหนลองเขียนตามที่หนูสะกดให้ครูฟัง ให้ครูดูสิลูก เด็กถามกออะไรครู แสดงว่าเขานึกหน้ากอไก่ด้วยตัวของเขาเองไม่ออก
อืม
Okay.
เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ เด็กคนนี้สะกดได้ อ่านได้นะ แต่พอให้เขียนเองอะ เขาแค่นึกหน้าพยัญชนะไม่ออก เราก็จะได้รู้ว่าเราจะมาทบทวนอะไรให้กับเขา เราจะซ่อมจุดไหนให้กับเขา เด็กหลายคนนะที่เคยเจออะตอนอยู่กับเพื่อนอะไม่ทำค่ะทำไม่ได้เพราะมันทำไม่ทันมีทั้งทำไม่ทันมีทั้งไม่มั่นใจในตัวเองมีทั้งอยากได้ความสนใจจากครูเป็นพิเศษเรียกร้องความสนใจก็มีนะคะมันขึ้นอยู่กับฐานครอบครัวเขามาเป็นยังไงอะไรเงี้ยบางคนขาดความอบอุ่นอย่างเงี้ยต้องแบบอยู่กับครูสองคนก็มีเหมือนกันหรือบางคนแบบพ่อแม่ดุมากทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดในสายตาพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเจอเคสอย่างเงี้ยคือครูต้องเป็นคนที่ ที่ให้ในสิ่งที่เขาขาดอะค่ะ คือต้องให้ความมั่นใจ ให้ความเชื่อมั่นในตัวเองหนูทำได้ลูกทำได้ลูกไหนลองสะกดซิคนเก่งทำได้โอ้ดีเลยเนี่ยเห็นไหมหนูทำได้ลูกอย่างเงี้ยมันก็ต้องแก้กันเป็นเรื่องๆเป็นจุดๆไป ค่อยๆคลำหาความบกพร่องของเด็กแต่ละคน นี่แหละทำไมจึงต้องให้ครูปหนึ่งอะอยู่ติดชั้นน่ะไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
คือถ้าไม่จำเป็นคืออย่าไปไหนอะไม่งั้นถ้ามันพลาดปหนึ่งอะปอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยคือมันจะแก้ยากแล้วค่ะแล้วครูปสองเขาก็มีเนื้อหาปสองปสามก็มีเนื้อหาปสามใช่ไหมใครเขาจะมานั่งแก้ให้เราอะแล้วแบบถ้าเด็กลองนึกสิถ้าเด็กคนนี้โตไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ถูกทิ้งไปเรื่อยๆอะอืม มันมันก็ มันก็เป็นเรื่องเศร้าอะแต่ว่าเชื่อแหละว่าครูนาดีทำได้เพราะว่าสังเกตมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงอะเห็นความเมตตาในครูนาดีสูงมากแล้วเราก็มีเรามีความเข้า <laughs> เรามีความเข้าใจเด็กอะนะแล้วเราก็มีความใส่ใจเด็กอยู่แล้วเป็นเป็นที่ตั้งนะคะแล้วตอนนี้ครูนาดีได้ใจเด็กแล้วพอเราได้ใจเด็กอะเราให้ความรักก่อนที่เราจะให้ความรู้เนาะพอเราได้ใจเขาอะเดี๋ยวเขาจะให้ใจเรายิ่งเราประกบเขาอะเขาก็จะค่อยๆพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ที่เขาเรียกว่าไตรยา อักษรสมุดก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ พยัญชนะไทยมีเสียงยืดเสียงตัว แบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตรยา อักษรสมุดก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ
รับชมจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานทางการศึกษา และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสสำคัญ ที่จะทำให้เด็กๆของเราอ่านออกเขียนได้กันนะคะ